หลังจากที่สัปดาห์นี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนหลายพื้นที่ในประเทศไทยระวังฝนตกหนักและระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมทางหลวงได้แจ้งเตือนน้ำท่วมผิวจราจรอุโมงค์ทับลานทางหลวง สามศูนย์สี่ ตอน สี่ แยกกบินบุรีวังน้ำเขียวช่วงนาดีปราจีนบุรีค่ะมีระดับน้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรการจราจรผ่าได้แต่ไม่สะดวกมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกค่ะด้านศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยได้รับแจ้งและขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่ามีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่บ้านขุนศรีหมู่สองและบ้านวังขอนค่ะโดยมีคนติดอยู่ภายในบ้านเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าช่วยเหลือชาวบ้านแล้วค่ะปริมาณน้ำป่าไหลหลากจำนวนมากไหลลงคลองพญาธานจนน้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนทำให้ต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงค่ะและขณะนี้มวลน้ำไหลเข้าท่วมอุโมงค์เชื่อมผืนป่ามรดกโลกระหว่างอุทยานแห่งชาติทับลานกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องปิดอุโมงค์เพื่อความปลอดภัยซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานทางหลวงสาย สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี นครราชสีมาค่ะ